ค่ะดิฉันเบญจภักดิ์นะคะ เมื่อปี 57 นะคะ คุณหมอบอกว่าดิฉันเป็นต้อหินนะคะ ความดันลูกตาสูงทั้งสองข้าง ข้างหนึ่ง26 อีกข้างหนึ่ง27 ก็โชคดีค่ะ ได้มาเจอดีคอนแทคนะคะ ก็รับประทานไปประมาณสัก2กล่องค่ะ ไปวัดความดันลูกตาซ้ำนะคะ คุณหมอบอกว่าความดันลูกตาลดลงเป็นปกตินะคะ ก็ขอขอบคุณดีคอนแทคมากเลยนะคะ ที่ทำให้ดิฉันพ้นจากภัยเงียบ ซึ่งจะมีโอกาสตาบอดได้นะคะ
ผมธนาชาติพรพิยะครับเป็นเจ้าที่เครื่องคอมพิวเตอร์ทำให้อยู่หน้าจอตลอดนะครับจึงทำให้สายตาของผมเนี่ยมีปัญหาเวลามองเนี่ยตรงกลางมันจะมัวนะครับมันจะชัดแค่รอบๆนะตรงกลางมันมัวแล้วเวลาเราหลับตาเนี่ยไอ้ตรงที่มัวเนี่ยมันจะเป็นสีเขียวเหมือนโดนเรามองแสงแฟลชอย่างนั้นนะครับเราก็มีอาการแพ้แสงหมอบอกว่าถ้า3 เดือนทานยาแล้วไม่หายต้องใช้วิธีการยิงเลเซอร์ปรากฏว่ามาเจอตัวนี้ครับดีคอนแทคแล้วผมก็ทานปรากฏว่าทานได้ประมาณ1กล่องเนี่ยครับอาการทุกอย่างหายหมดเลยทั้งเรื่องมัวตรงกลางนะครับอาการทุกอย่างไม่มีอีกเลยครับตอนนี้
แล้วพี่ทานดีคอนแทคนี่ทานยังไงคะ
ครั้งละ2 เม็ดฮะ
อ๋อเช้าสองเย็นสองอะนะคะ
เช้า2 เย็น2
ดีขึ้นภายในกี่
3 วัน
โอ้โห
ผมก็รู้สึกว่าตามันดีขึ้นแล้วรู้สึกว่าจากที่เราแสบตาอย่างเงี้ยนะครับมันก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นอ่ะรู้สึกว่าจะมีเรื่องของน้ำบริเวณตา รู้สึกมันมาหล่อเลี้ยงขึ้นนะครับจากที่มันแห้งๆไปนิดนึงแล้วก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นแล้วมันมองจอคอมพิวเตอร์ได้นานขึ้นเพราะปกติผมบรรยายเรื่องการตลาดด้วยไงฮะ
ผมธนพัฒน์นะครับ เป็นเจ้าของกิจการ วันๆผมก็ต้องใช้เวลาอยู่กับหน้าจอคอมในการทำงานมากมาย เมื่อใช้จอคอมพิวเตอร์มากๆ หรือบางทีเนี่ยใช้แท็บเล็ตใช้มือถือเป็นเวลาหลายๆ ชั่วโมงสายตาเนี่ยที่ผมเป็นอยู่เนี่ยก็คือจะพร่ามัวเบลอ แล้วก็ปวดตา เพิ่มว่าได้น้องคนหนึ่งแนะนำให้ทานดีคอนแทค ซึ่งจะช่วยสายตาได้ ผมก็ลองทานดู ปรากฏว่ามันดีอะครับ ทานไปได้แค่ไม่กี่วัน ความรู้สึกเมื่อยล้าสายตาเนี่ยจะหายไปหมดเลยครับ ผ่านภาพเบลอที่มองภาพซ้อนกลับมาคมชัดดี นวัตกรรมของดีคอนแทคเนี่ยสุดยอด
Take a second look and you'll see. There is no one like me. There is no one like me. Like me, la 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 like me. You better reconsider.